ที่ไก่อยู่ในบ้านไก่อยู่ในบ้าน
พี่มันจะเข้าโพหรือเปล่า
ไก่ไก่อยู่ในบ้าน
บ้านอะไรอ่ะ
ตีไก่หน่อยบ้านหน้าเนี่ยไก่ตีไก่หน่อยให้ไก่ล่อให้ไก่ล่อไก่เดี๋ยวกูยิงให้
เฮ้ยมันเลงอยู่อ่ะป๋า
อยู่ไหน
ตีไก่หน่อยตีไก่หน่อย
เลขที่ยี่สิบ
เอ่อบอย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตีตีไปแล้วตีไปแล้ว
เออเออ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ให้ไปช่วยบอกนะพี่
ไอ้ตีตีหน่อยดิตีสิบเก้า
สวยสวยสวย
ไก่เก็บ
เลขที่สิบเก้าที่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยไอ้หัวตี้อ่ะ
ใครหัวตี้น่ะเอาบอย
เออเออให้ตีเลขอะไรตีเลขอะไร
ดัน
ดันมาดิดันมาดิมาร์เก็ตมาร์เก็ตมึงเห็นบ้างบ้างสองบ้างนี้ไหม
ไปมาร์เก็ตดิดอน
ดันดันมาดันมาไก่เก็บไก่ใส่ดิไก่
ไหนวะไก่
ดันมาดิบนตึกอะดันมาดิ
ลงมาดิมันตึกอะโหล
อย่ากลัวดิไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนในโพสต์เหรอ
ในโพสตัวถมถมในโพสถมในโพส
อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด
ถมเลยถมในโพสถมในโพสถมในโพส
แตงหนึ่งแตงหนึ่งสวยสวยสวยพันแดงตายพันแดงตาย
ไก่ตายไก่ตายหนึ่งไก่ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
มากูหน่อยดอนมากูหน่อย
อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก
พี่ข้างหลังพันแดงพี่
ไหนไหนไหน
หลังพี่หลังพี่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
พันแดงมืดพันแดงมืด
ถมถมไก่ถม
ถมเลยถมเลยพี่ถมเลยคนเดียว
เอาเอา
ตามตามตาม
ตาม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 ตึก
อยู่ไหนวะ
มันขึ้นตึกมันขึ้นตึกว่ะ
ตายตายบอยตาย
ตามมาพี่ตามมา มันตกว่ะ
ว่าติดไปกลางถนนผมขอยืมยืมใส่ก่อนนะ
ไฟเหรอไอ้สัตว์
ยังไงวะฮัลโหล
ไอ้นี่ไอ้นี่มันมันมีสองเพชรใช่ปะ
เออมันเจ็บแล้วมันเจ็บมันเจ็บ
โอ้ที่ก่อน
ผมไปช่วยผมไปช่วยผมมาใหม่
มันอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนข้างบนข้างบน
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
ข้างหลังข้างหลังเออนั่นแหละนั่นแหละข้างล่าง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 ชั้นสองชั้นสอง
อ่า
สอง
โอเคทางซ้ายเกิดนะทางซ้ายตึกที่เราอยู่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อยู่ไหนแล้ว
ข้างล่างชั้นสองตรงระเบียงระเบียงนอน
โอเคโอเค
ตายตายตาย
เขาโหดอ่ะ
ไหว
ความชื่นชมนี้ให้กับบอยเลยครับ
เดี๋ยวดูครั้งครั้งแรกครั้งแรกของการชนะ
เซตลงเนี่ยนะ
บอยตี้หน่อยเด็กบอสอะมา
โอเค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 
พี่ที่ไหนพี่คนที่สิบเจ็ดครับพี่ที่ไหนครับคนที่สิบเจ็ด
แป๊บนึงครับ
โอ้บังตึกไม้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 
เอาบังเหรอ
ตึกไม้
เฮ้ยไปช่วยก่อนดิ
มามากำลังขึ้นไปขึ้นไปช่วยพี่เขาดิ ขึ้นไปดิ
เฮ้ยปะบอยเราผมด้วย
ฟัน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 
ลุมมันลุมมันหวดมันสวย
อยู่ไหนอะ
แตกแตกแตก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
จะดูจะดู
ถอยออกถอยออกก่อนเออฮัลโหล ไปไปโพสมีโพสมี
ตายแล้วตายแล้ว
น้ำวิ่งบ้างใครมีน้ำวิ่งบ้าง
ผมน้ำวิ่งผมว่าหมดอ่ะ
ไม่คุมเลยคุมเลย
ตกลงจะเอาไหมเนี่ยพี่เดี๋ยวผมดู
ใครใครมีน้ำวิ่ง
ต่อบอยได้เซ็ตพันแดงกี่เซตอ่ะ
เออพันแดงสองพันแดงสอง
ให้ผมขอเซตนึงนะ
เฮ้ยเอา
ได้ได้ได้
ไกด์เดินกล่องไว้ไกด์มึงอ่ะ
รีบวิ่งเนี่ย
ฮะ
ต่อไปมีน้ำวิ่งไหมมีน้ำวิ่งไหม
เออกูก็
มาแล้วมาแล้วบอย
เห็นแล้วพี่เอาปะ น่าจะตายอยู่แบบเนี้ย สวยสวยสวย นี่นี่ด้านซ้ายพี่ในในนี้ในนี้
สองตัว
เข้ามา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 สไนแรงอยู่นะพี่
มันมันนั่งหนีตำรวจบอยมันนั่งหนีตำรวจ
เอาไงเราจะตามปะ
ตาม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 เลย
มาตามมาตามมาตามมา เสียเซตไปเยอะขอคืนบ้างเถอะเออในตำรวจพี่ในตำรวจ
แล้วตำรวจสองตัวให้มา
น่าจะสามน่าจะสาม เชี่ย
เฮ้ยมึง
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้อ้อมด้านหน้าให้ ใจหนึ่งใจหนึ่ง ใจหนึ่งใจหนึ่ง แม็กอยู่ไหนวะ ใจหนึ่งใจหนึ่งใจหนึ่ง
มันที่หนึ่งพี่
โลโลบอยที่ตามอ่ะโอ้ไม่ไม่เก็บปืนที่เล่นแล้วนะ
ไหนแล้วไม่อยู่ไหน
ที่เราปืนที่เล่น
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันถือยา
โอ้ยวิ่งเร็วว่ะฮัลโหล สวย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 เคลียร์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 
พี่อาร์ต
ฮะ
เดี๋ยวสักครู่ครับผม
ยืม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
สักครู่สักครู่
แตกแตกไอสัตว์โอ้เกือบเกือบเกือบ
ฮะ
น้องอาร์มยืมชุดหน่อย
ใครน้องไอ้สัส ไอพี่ผมเก็บปืนไว้ให้ปืนพี่
ดีนะมันพลาดกันอ่ะ
มันพลาดยังไง
มันแยกเล่นกัน
เออมันแยกมันแยกกัน ดีเดอาร์ต